หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตไม่แอบถ่ายนะครับพระจอมขยันแห่งวัดบ้านเกาบอนะครับนี่ นะครับบางลูกไม่ได้อยู่เกาบอนะครับนี่ วัดบ้านปฏิรูปหนึ่ง วัดบ้านเก่าบอหนึ่งวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงหนึ่ง นะครับแล้วก็แม่ชีนะครับนี่มาดูแลที่อยู่ที่ฉันนะครับนี่ ผู้อยู่เบื้องหลังความอิ่มอร่อยนะครับนี่ เด้อขณะที่ทำวัดสวดมนต์ และก็นั่งเจริญจิตตภาวนานะครับก็เลย ครูบาอาจารย์นะครับมาช่วยกันจัดที่อยู่ที่ฉันนะครับนี่ ที่วัดบ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ปกตินะครับจะถ่ายแต่เวลาอื่นนะครับเวลาจัดที่อยู่ที่ฉันนี่ไม่ค่อย มาถ่ายนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ มีหลายแผนกนะครับช่วยงาน ปฏิบัติธรรมนะครับมันมีหลาย แผนกหลายเจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้ไม่รู้รูปไหนนะครับที่จะมีบุญได้ขึ้นธรรมะนะครับให้ธรรมะในช่วงภัตตาหารเพลนะครับ ธรรมะนี้จะพิเศษนะครับใครขึ้นมาแล้วอาการสั่นจะ เยอะเป็นพิเศษนะครับตะกุกตะกักนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทวงถูกหรือเปล่านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับแม่ครัวพ่อครัวจอมขยันแห่งวัดบ้านปฏิรูปนะครับนี่เตรียมภัตตาหารเช้าๆถวายคณะสงฆ์แม่ขาแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ต่างคนก็ต่างมาขวนขวายนะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับนี่ ใส่ถุงอ้อมป้อมแอมแป้มอยู่นี่ไม่รู้อะไรนะครับนี่แม่นยังละนี่ฮึ
ขนมจ้ะ
ขนมอิหยังเอื้อนซื้อนี่ฮึ
ขนมอย่างลูกอันนี้
กำลังกำลังสื่อสารกันอยู่นะครับนี่
ขนมอย่างนี้เสร็จแล้วคุณค่ะ
<laughs> นะครับ คนคนเตรียมก็ไม่รู้นะครับคนฉันก็ไม่รู้นะครับแซบอย่างเดียวนะครับนี่ เด้อนี่นะครับ เจ้า เจ้าหน้าที่นะครับเตรียมที่อยู่ที่ฉันนะครับ พอจะถามชื่อขนมนี่เป็นเรื่องยากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวฉันเสร็จแล้วจะรู้ชื่อเองนะครับ <laughs> นี่เด้อนี่นะครับแผนกของหวานนะครับนี่ คัดแต่คนหน้าหวานหวานที่สุดนะครับมาทำนะครับ <laughs> โยมพ่อนี่อื้อเลยนะครับนี่ แผนกของหวานนะครับนั่งที่เดิมนะครับประจำการอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ วันนี้เน้นหลายอย่างนะครับข้าวโพดนะครับข้าวโพดกล้วย อย่างเหลืองๆนี่เขาเอิ้นอย่าง บางอย่างคือนี่ฮึ ลูกพับนะครับ ผู้ใดเป็นคนอาภัพนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับเคยไปเที่ยวภูทับเบิกกับโยมพ่อนะครับนี่ เดินทางไปสายๆนะครับไปเจอลูกพับนี่นะครับนี่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับลูกพับคนละลูกนะอร่อยมากเลยนะครับไม่รู้อร่อยเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้าหรือว่า <laughs> คนไส้ตายตีจับจับใส่หยังก็เสียบไปเบิดตี เด้อนะครับ ลูกพับนะครับนี่ มีทั้งลูกพับมีทั้งมะม่วงนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับแต่สังเกตดูนะครับ แผนกของหวานนี่แต่คัดแต่คนหน้าหวานๆนะครับมาทำนะครับนี่ สองร้อยเด้อค่าย่องเด้อ นะครับค่าชมเก็บสองร้อยนะครับ แต่ไม่เคยได้สักทีนะครับเก็บตลอดนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมมันปฏิรูปนะครับมาเตรียม ภัตตาหารนะครับนี่ ตัดบัวยังเหลือใยนะครับนี่ ตัดใจยังเหลือ เหลืออะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เสียดยังล่ะนี่แม่ แกงบัว แกงใส่ยังละบัวบานนี้ ต้มสายบัว เดี๋ยวจะว่าแกงใส่หม้อ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เอาบ่ตัดก็ได้ตัวเนาะเอายาวๆลงก็ได้ตัว หือ บักสิ่งเมียงว่าอันยาวๆจึงเห็นหน้าพระราชาว่าซั่น แสดงว่าไม่ได้ฟังนิทานเสียงเมี่ยงนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับสมัยโบราณประเพณีโบราณนะครับเวลา ไม่ให้เงยหน้านะครับเวลาทานอะไรนะครับเสียงเมี่ยงก็เลยไม่ให้ตัดให้ยาวๆนะครับ เวลายกขึ้นก็เลยมองเห็นหน้าพระราชานะครับ แสดงว่าผู้เฒ่าคักได้ผู้เฒ่านี่เนาะฉันว่ามุ้ยไปหูจักน้ำเนาะ เด้อขอโทษขออภัยนะครับแผนกของหอมนะครับเนี่ย ป้าต้องอายุรุ่นนี้นะครับนี่มาทำของหอมนะครับเนี่ย <laughs> สร้อยหอม นะครับญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับมาช่วยกันวันนี้ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรนะครับนี่ เอาไปใส่หยังละหอมนี่ฮึนี่
แกงแกงเฮ็ดเครื่องแกง
แกงอิหยัง
แกงสายบัวหั่นแหละ
แกงไส้บัว นะครับวันนี้ภัตตาหารพิเศษเอา
ตอนเที่ยงสายบัวตอนเช้า ข้าวต้มบ่
ตอนเช้าเป็นข้าวต้ม ตอนเที่ยงเป็นสายบัว นะครับสายบัวบัวสายนะครับนี่ อยู่ด้วยกันหลายแผนกนะครับนั่งจนหลังงอนะครับก็จะได้ ภัตตาหารแต่ละมื้อนะครับญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับนี่ น่าจะมีจัดงานแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับนี่อันนี้ไม่ยังฮะนะนี่
ขามค่ะ
คำหวานบ่
ขามส้มค่ะ
<laughs> หวานตานะครับนี่ เอาไปใส่อย่างนี่แกงส้มนี่บ่ ของแท้นะครับนี่ ต้มฮะก่อนบ่หรือจังไดนี่
เอาลงน้ำ
เอาลงน้ำซื่อๆตี อันนี้พะแนงหยังฮะน่ะนี่
ซ่อมพักค่ะ
ใส่แกงส้มเหมือนกันบ่นี่
แม่นค่ะ
ผักอีหยังคือคักให้เด้
ผักอีตูค่ะ
หือ
ผักอีตู
สงสัยจะถอดแว่นใหม่แล้วเด้อนี่นี่ ป้าน ของวัดเฮานี่บ่หรือไปเก็บมานี่
อันเพิ่นถวายมา
เพิ่นถวายมา อันตำป๊อกๆนี่ใส่ยังไงตำป๊อกๆนี่ เครื่องแกงนะครับนี่ ตำให้ละเอียด หัวจังไข่บ่นี่ นะครับยังละเอียดไม่พอนะครับตำให้ละเอียดกว่าเดิมอีกนะครับนี่ อันนี้ภัตตาหารเช้านะครับ ข้าวต้มเบาๆนะครับเมื่อวานนี้เป็นข้าวผัดนะครับวันนี้เปลี่ยนเมนูใหม่พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ เปลี่ยนย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไป เพื่อไม่ให้ซ้ำซากนะครับ เด้อ ทอดยังนอฝากไปหึ
เจียวหอมใส่ต้มข้าวค่ะ
โอ้นะครับเจียวหอมใส่ต้มข้าวนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพญาติโยมผู้เตรียมภัตตาหารให้แก่คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ ตื่นมาแต่นู้นนะครับตีหนึ่งตีสองนะครับ มาเตรียมภัตตาหารอยู่ที่โรงครัวนี้นะครับนี่ บ่ได้แบ่งเป็นคุ้มเนี่ยเนาะนี่เนาะ มาทั้งเบิดหมู่บ้านเลย ไม่ได้แบ่งเป็นคุ้มนะครับอาศัยว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับบ้านปฏิรูปนี่นะครับ <laughs> กับผมอาตมาภาพมาเห็นใหม่ๆนี้ตกใจนะครับถนนของหมู่บ้านนี่จะตรงเป๊ะเลยนะครับ ยืนมุมนี้แล้วมองไปทางโน้นมันจะสุดสายนะครับแต่เวลาเวลาเดินบิณฑบาตนี่ไกลมากเหลือเกินนะครับนี่ มองเห็นอยู่แต่มันไกลนะครับ บ้านปฏิรูปนะครับนี่ หลายแผนกต่อหลายแผนกด้วยกันนะครับช่วงเช้าๆโยมจะมาจัดภัตตาหารนะครับเตรียม ถวายพระนะครับแต่บรรยากาศไม่คึกคืนนะครับไม่เหมือนใกล้วันที่สิบหกนะครับ <laughs> ถ้าวันที่สิบเจ็ดก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ <laughs> บ่ถือหวยเนาะ โอ้ยจะสิวางได้แล้วเนาะพระกับบ่ซื้อคือกันนะนี่ <laughs> เด้อนะครับ <laughs> แสดงว่า สงสัยเจ้ามืออิ่มไปแล้วนะครับงวดนี้นะครับนี่ <laughs> ยังมีงวดต่อไปให้แก้มืออีกอยู่ <laughs> นะครับตามแก้เรื่อยๆนะครับกว่าจะรู้ตัวหมดเงินไปแล้วนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหลายแผนกต่อหลายแผนกนะครับกว่าจะทำ ภัตตาหารเสร็จนะครับนี่
อาจารย์ก็ไรเดียว มา
ถ้าคนไทยก็จะต้มสายบัว ถ้าคนไทยก็จะใส่
<laughs> บ่เห็น
น้ำกะทิ
เห็นแต่กี่โยมแม่เพิ่นแกงมันสิ
น้ำกะทิ
แกงใส่ปลามันสิเป็นน้ำเป็นสีขุ่นๆจักหน่อยเป็น อิหยังกันค่ำจักหน่อยนะคันแกงใส่ปลาปลาคอปลาใดนี่นะ
พระอาจารย์มาแต่ที่ใดคะ
โอ้ยคนยโส
โอ้แปลว่าแปลว่าเป็นคนบ่ยิงค่ะ
<laughs> อิหยัง
แปลว่าเป็นคนไม่หยิ่งค่ะ
เอาแม่นบ่คนยโสเนาะ
แต่เบิ่ง
<laughs> สาธุอนุโมทนานะครับนี่เป็นคนยโสนะครับแต่อำเภอป่าติ้วนะครับ
แม่ก็อยู่ยโสค่ะ
อ่าพ่อกับแม่เป็นคนยโส
กล้องเขาน้อยค่ะแม่
<laughs> จำได้แต่กล่องข้าวน้อยนะครับเนี่ย
เคยไปจ้าก็คือ
ยโสมันบ่ค่อยมีหม่องเที่ยวดอกมีแต่กองขน้อยนะคนไปก็ฮู้จักกองขน้อยโลดนะ นะครับสถานที่ที่เดียวนะครับที่คนพอรู้จักดังเหลือเกินนะครับกองข้าวน้อยนะครับ <laughs>
พ่อ ลุงเป็นนายฮ้อย
พาลูกไปดูนะครับลูกจะไม่ได้ฆ่าแม่นะครับ <laughs>
พ่อไปเป็นหมอลำแต่พ่อก็
อันย่ำพระเจ้าไปสารพัดนะเจ้าก็ อันเอากองข้าวน้อยนี่ไปล่องสารพันนั่นนะ ทองจ๋าทองหล่นนะ <laughs> นะครับไปอยู่ที่วัดพิษโสภารามที่อุบลราชธานีนะครับญาติโยมไปถวายเสียงสารพันนะครับ ก็จะ สารพันกองข้าวน้อยนี่นะครับนี่ ดังนะครับเวลาฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ สิขาก็บ่ขาโลดได้แม่ก็อ้อนอยู่หั่นละ <laughs> ไม่รู้ใครแต่งนะครับแต่งได้ดีมากจริงๆนะครับ เด้อก่อนอื่นก็พอว่าอยู่แต่กองข้าวน้อยนี่พิเศษนะครับ นี่นะครับโยมหลายแผนกด้วยกันนะครับ แผนกจัดช้อนจัดจานนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มาเมื่อไหร่ก็เจอแต่คนเดิมๆนะครับมาถ่ายภาพนะครับ <laughs> มาถ่ายย่ำไหนก็พอแต่หนาเดิมๆเตี้ย นะครับ อันสวนยางมันปฏิรูปเขามันอยู่ทางไหนเหรอ มีทั่วไปเตี้ย นะครับ บ้านปฏิรูปนี่สิ่งที่ดังที่สุดคือสวนยางนะครับ มีแต่อาเซีย มีแต่อาเซียสวนยางทั้งนั้นนะครับปฏิรูปนี่นะครับเนี่ย <laughs> ภัตตาหารของหวานนะครับจะมีข้าวต้มแล้วก็ ของหวานนี่นะครับเป็นผลไม้ ถวายพระนะครับนี่ในช่วงงานปฏิบัติธรรม เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะสิ้นสุดพอปีหน้านะครับค่อยมีโอกาสได้มา เมื่อวานนี้ได้ยินพระอาจารย์พระครูท่านเล่าให้ฟังนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ฟ้าฝนชลทาตกลงมาหนักนะครับต้นไม้หักโค่นนะครับ โอ้กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งมาปีที่สองนะครับตอนนั้นพอจำได้อยู่นะครับอยู่ในเหตุการณ์นะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับนี่ เด้อวันเปิดงานใหม่ๆนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆโยมมาเตรียมภัตตาหารนุ่นนะครับพระอาจารย์พระครูนะครับมาดูแลความเรียบร้อยที่โรงครัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเจ้าหน้าที่นะครับมารับกาแฟกระแทกตาก่อนไปทำงานนะครับนี่ เด้อนะครับ <laughs> แต่ว่าโยมบอกว่าน้ำร้อนยังไม่ร้อนนะครับต้องรอก่อนนะครับ เด้อ เนื่องจากนะครับ มาแต่นู่นนะครับอำเภออากาศอำนวยนะครับโยมมาถวายกาแฟตั้งแต่วันแรกๆนู่นนะครับวันที่สิบห้านู่นนะครับ
วันนี้ยังบ่ปิดเครื่องก็ได้
<laughs> แต่ว่าต้องรอนานนะครับใจเย็นๆนะครับ ของดีนี่ต้องรอนานนิดนึงนะครับ <laughs> เด้อนี่พระเจ้าหน้าที่ที่ทำ จัดที่อยู่ที่ฉันนะครับนี่ สงสัยจะมารอกาแฟกระแทกตาเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้ามาขอความเมตตานะครับ กาแฟ เช้าเช้านะครับกับคุณโยมอรุณีขันคำนะครับคุณแม่ต้อนะครับนุ่นทางโน้นนะครับนี่ และก็ครูบาอาจารย์นี่นั่งอยู่โน้นนะครับนี่
กาแฟ
พระเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลความสะอาดเรียบร้อยนะครับ โรงครัวนะครับนี่ พิเศษนะครับ
แล้วก็กาแฟธรรมดาซื่อๆแม่นบ่คะ
โยมมาเป็นเจ้าภาพถวายกาแฟนะครับถวายความสะดวก
เลยบ่คะ
นะครับให้แก่คณะสงฆ์
บ่ได้เอาเลย
แม่ขาวแม่ชีที่วัดบ้านปฏิรูปเนี่ยนะครับมาตั้งแต่วันที่สิบห้าโน้นนะครับ
ค่ะคือบ่ใส่นมใส่หยังคือกาแฟดำล้วนๆ
นะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ <laughs> กาแฟนี่กาแฟดำนะครับแต่ว่าชอบคนขาวนะครับ <laughs> คนละอย่างกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาแอบถ่ายนะครับ แผนกบายสีนะครับแต่ยังไม่ได้ขึ้นรูปนะครับนี่ ถ่ายคนทำก่อนนะครับนี่ เด้อนะครับ มาประจำการอยู่ที่นี่นะครับไม่ไปไหนนะครับมาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับนี่ รอทำบายสีใหญ่นะครับที่จะฉลอง วันที่ยี่สิบสามนะครับสัญญาบัตรพัดยศพระอาจารย์พระครูท่านนะครับ เด้อนี่เพิ่งจะขึ้นรูปนะครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังเลยเฮ็ดอยู่นี่หึอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เห็นลูกมันเป็นเอ็ด เป็นลูก
เกล็ดนาคบัวหรือหยังนี่
ลูกอัน อันนั้นน่ะ หอนพญานาค
หอนไว้ยัง <laughs> เด้อนะครับนี่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับนี่ กว่าจะเสร็จจริงก็วันที่ยี่สิบสามนู้นนะครับ จะ เที่ยวมาถ่ายภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่บางคนนี่เตรียมของมานอนที่นี่เลยนะครับประจำการ <laughs> ช่างฝีมือเอกของบ้านปฏิรูปมารวมกันที่นี่นะครับ ทำบายสีงามๆในวันฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับแต่ว่าก่อนจะทำก็ดบกาแฟก่อนนะครับนี่ <laughs> สาธุ
นอ เหยียบ นอ โย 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 นอ เหยียบ นอ เตรียม โย นอ เหยียบ นอ ยืน นอ ยืน นอ ยืน นอ อย่างกลางนอ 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 กลางนอ กลางนอ กลาง นอ กลางนอ
นิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตาน
ภัติตานิ
สะปริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถ
ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ นั้น พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ปู่ย่าตายายและลูกหลาน โดยเฉพาะ ผู้ที่ได้ทำการล่วงลับไปแล้ว มีคุณพ่อเลิศแก่นแก้ว คุณพ่อส้วมมาชัยเคน คุณแม่ปีมาชัยเคน คุณลุงวัชระมาชัยเคน
อาราธนา ยังเทพา ทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้า ได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งภูผา
พระอาจารย์มหา
และห้อง
วรวุฒินะครับ
ห้วย
ฐานิโย
ทั้งต้นกล้
รองเจ้าคณะอำเภอนาแกนะครับวัดเสาเฉลียงนะครับจะได้เมตตาให้ธรรมะนะครับนี้
วย และแนวเขา
เด้อวันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ
ทุกแถบเขา และเทือนทาง ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลา และขอบคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดา พระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้า ทั้งหลายเถิด พระมา จะโลกา ธิปติ สหัมปติ กัดอัญชลี
และมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์นั้นโดยเสียงกล่าว ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงพ่อพระครูวิจิตรสุตตาธิคุณ เจ้าคณะตำบลศรีสงครามเจ้าอาวาสวัดบ้านปฏิรูปแห่งนี้เป็นต้นเป็นประธาน ขออำนวยพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เอามือลงซะ หายแล้วนะตะกี้โดนน้ำเย็นเนี่ย โดนน้ำเย็นน่าจะเป็นเรื่องนะ นี่ มารมันมาทดสอบเราว่าเราจะทำหน้าที่ได้หรือเปล่า เนี่ย เพราะฉะนั้น วันนี้ เป็น วันดีอีกวันหนึ่ง ที่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาร่วมกันตักน้ำกระทำบุญ
หนึ่งสองสามสี่ห้าน้ำรากบัวนะครับเมื่อเช้าไปถ่ายอยู่นะครับนี่ เด้อนะครับเอาตอนมันโมเมนต์บ่สิดีกว่า มันเย็นดีเด้ครับนี่
ต้มบนเหรียญน้ำแข็งเลย
นะครับยาเย็นนะครับ ฉันแล้วโลกจะหายนะครับทรัพย์จะละลายนะครับชีวิตจะมอดสลายนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเมื่อเช้าเห็นโยมเขา ทำอยู่นะครับน้ำรากบัวนะครับนิมนต์เลยครับนี่ ผมมักตอนมันครับแต่ว่า เวลามันไกลหรือบุญเนาะ เหลืออยู่สิบนาทีนะครับนี่ <laughs> นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับ ครูบาอาจารย์ฉันอิ่มผมกะ เบิ่งได้สินะ อิ่มแล้วครับมื้อนี้ก็อิ่มคักอีหลีครับ เด้อสาธุอนุโมทนานี่นะครับนี่ เมื่อเช้าไปถ่ายเห็นโยมกำลังทำอยู่นะครับน้ำรากบัวนะครับ ตอนแรกบอกว่าน้ำหัวบัวนะครับงงไปเลยนะครับ <laughs> นี่น้ำรากบัวนะครับนี่